AI ในโลกเนี่ยนะครับเจริญเติบโตเร็วมากนะครับจากเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว AI เนี่ยแทบจะทำงานแทนคนได้ในหลาย ๆ มิตินะครับด้วยความแปลกของการใช้เทคโนโลยีมาทำให้เกิดการเปรียบเทียบการทำ similarity ทำให้ AI หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถที่จะ detect เสียง detect คำพูดหรือทำความเข้าใจเหมือนกับที่เราเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงการทำงานของคนไปได้มหาศาล
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับ วันนี้ Mission to the Moon ได้รับโอกาสพิเศษในการสัมภาษณ์ศาสตราจารย์พิเศษวิศิษฏ์ วิศิษฏ์สรอรรถนะครับปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง DE นะครับเนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน The Third UNESCO Global Forum on the Ethics of AI 2025 ที่มีทั้งประเด็นเรื่องโอกาสและความพร้อมของประเทศในการเป็นศูนย์กลางด้านจริยธรรม AI ของเอเชียนะครับสวัสดีท่านปลัดครับครับท่านปลัดสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็โอ้โหวันนี้ได้รับเกียรติมากนะครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับยินดีครับ
ครับผม ขออนุญาตเริ่มแบบนี้ก่อนเลยครับประเด็นหนึ่งที่หลายคนกังวลก็คือประเด็นทางจริยธรรมประเด็นนี้ทางภาครัฐมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับท่าน
AI เนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลและมันก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานแน่นอนนะครับว่า
ครับ
AI ก็อาจจะถูกใช้นะครับหรือสอนให้มันทำในสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเป็นซึ่งอันเนี้ยก็เหมือนกับเรามีอาวุธปืนอาวุธปืนก็สามารถจะใช้ป้องกันแล้วก็ใช้ทำร้ายคนได้
ครับ ครับ
ถ้าเราดูง่ายๆอย่าง online scam หรือการที่หลอกลวงคนเนี่ยมันก็มาจาก
อืม
AI ถูกไหมการใช้ AI ปลอมตัวให้เป็นอีกคนนึงเพื่อจะทำงานที่
อืม
ทำให้เกิดการเชื่อถือหรือแม้แต่การใช้ AI ในการที่จะ penetrate เข้าไปเพื่อผ่านระบบ Cyber Security อันเนี้ย
ครับ
เราพยายามจะต้องพยายามจะดูกับมันว่า มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศนี้แล้วก็เราเริ่มมีการออก guideline นะครับเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีแล้วก็เป็นเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้การ
ครับ
train AI ในประเทศของเราเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันมีจริยธรรมนะ
อืม
การที่จะสอนให้มันทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันน่าจะทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่ามันยังอยู่ในระดับที่เราเรียกว่ายังเป็น soft law ถ้าถึงจุดหนึ่งมันอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องมีกฎหมายก็ได้แต่ในจุดเนี้ยเรายังอยู่ในระดับของการที่รัฐพยายามที่จะสร้างความสมดุลในการพัฒนาแล้วก็พยายามมองว่าเราควรจะต้องดูในเรื่องความเสี่ยงอะไรบ้าง
อืม ได้ทราบมาว่าเร็วๆนี้เรากำลังจะมีงานสำคัญที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพนะครับงาน UNESCO Global Forum on the Ethics of AI 2025 นะครับงานนี้เกี่ยวกับอะไรอยากท่านปลัดช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมครับ
คือในกรอบของสหประชาชาติก็จะมียูเนสโกที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลในเรื่องของจริยธรรมด้าน
ครับ
AI
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่างานของสหประชาชาติเนี่ยเป็นงานที่ใหญ่แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบค่อนข้างสูง
ครับ
ในแง่ของจริยธรรมก็คือการมองว่าจะมีการสร้างสิ่งที่ท่านกับผมได้พูดคุยกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่าเราจะดูแลเรื่องจริยธรรมยังไงบ้างนะครับเราจะต้องมีกฎกติกาในเรื่องการทำให้การใช้ AI เนี่ยมันมีความสมดุลทีนี้ในงานนี้มันจะเป็นการเชิญเอาทั้งคนที่เป็นดูแลด้าน policy คนที่เป็นนักวิชาการเพื่อจะมาศึกษาในแนวทางว่าจุดสมดุลในการสร้างกฎกติกาบางอย่างออกมาตาม แนวทางที่ทางสหประชาชาติเรียกว่าข้อเสนอแนะหรือ recommendation เนี่ย
ครับ
มันจะได้เป็นแนวทางที่ประเทศต่างๆเนี่ย ในจำนวนมากสามารถยอมรับได้นะครับสำหรับเราเองเนี่ยเราก็มุ่งมองว่าเราก็อยากจะให้เขาได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าด้าน AI ขนาดไหน แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยก็คงต้องมองว่าเราก็มีศักฐานะพอที่จะเป็น leader ได้ในบางเรื่องนะครับอย่างเรื่องจริยธรรมด้าน AI เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดที่เราสามารถเข้าไปเชื่อมโยง แล้วก็เราก็พยายามจะยกระดับศูนย์ด้านจริยธรรม AI ของประเทศเนี่ยให้กลายเป็นศูนย์ทางด้านภูมิภาคนะครับซึ่งก็น่าจะอาศัยโอกาสนี้ในการนำเสนอได้ด้วย ซึ่งตรงนี้มันเราพยายามจะดึงเอาภาคส่วนของประเทศไทยนะครับแล้วก็เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้จัดงานเพื่องาน แต่เราจัดงานเพื่อให้เกิด awareness กรณีของเด็กเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่คล้ายๆกับ hackathon พยายามจะสร้างขึ้นมา
โอเคครับ
แต่ว่าเรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพยายามจะสร้างให้เกิดภาพที่เป็นภาพทางสากลว่า ประเทศไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้าทาง AI ขนาดไหน ในหลายๆเรื่องเนี่ยมันจะเป็นการทำให้เกิดการมองว่า AI คงไม่ใช่มองแค่ readiness หรือความพร้อมในด้านคน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเราจะทำให้คนรู้ว่า AI มันมีประโยชน์ คือการทำให้เกิดการรับมาใช้ การประยุกต์ใช้ การ adoption ซึ่งความจริงในแผนของรัฐบาลเองเนี่ยมุ่งเน้นเรื่องนี้มากนะครับ
ครับ
แต่เป็นจุดอ่อนของทุกประเทศ
อืมอืม
ก็คือว่า เวลาเราต้องการจะ adopt เรื่อง AI อะไรเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราไม่ได้ adopt มาเพื่อ ลดต้นทุนอย่างเดียวแต่เราต้องการจะเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยว ด้านเกษตรกรรมอะไรต่างๆ เหล่านี้ครับ
ครับผม อยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังเรื่อง AI Governance Practice Center นิดหนึ่งได้ไหมครับว่า หน่วยงานนี้เรามีบทบาทอะไรบ้างครับในการทำงาน
อ๋อครับ คืออย่างนี้หน่วยงานนี่ความจริงเราตั้งขึ้นมาโดยทางสพทอหรือ ETDA นะครับแล้วก็เป็นหน่วยงานที่พยายามจะสร้าง
ครับ
guideline ที่จะบอกว่าการทำเรื่อง AI เนี่ยนะครับในการที่จะไม่ว่าจะเป็นการ train การเก็บข้อมูลการทำอะไรต่างๆเนี่ยมันควรจะมีมาตรฐานในระดับใด ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่เวลาเราจะทำอะไรใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะใหม่ๆเนี่ยจะเป็นจุดปัญหามากว่า
อืม ครับ
อะไรที่มันเกินเส้นไม่ได้
อืม
ศูนย์นี้ก็จะมีหน้าที่ในการกำหนดแนวทางนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษากับหน่วยงานต่างๆ
ครับ
เนื่องจากอันนี้ยังเป็นลักษณะ soft law นะครับแต่ว่าในแง่
ครับ
soft law เนี่ยสำหรับราชการเนี่ยการผ่านมติครม.มันมีนัยยะ
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นในระบบราชการเนี่ยหรือระบบที่เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยไอเนี่ยมีประสิทธิผล
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดก็คือว่าศูนย์นี้ก็จะทำหน้าที่เชื่อมกับภาคเอกชนนะครับเชื่อมกับศูนย์พัฒนา AI ด้านต่างๆ เพื่อจะทำให้การพัฒนา AI เราไม่ถูกโจมตีในแง่ของจริยธรรม อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมนะครับว่าทำมาระยะเวลาหนึ่ง
อืม เรียนถามท่านเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผมว่าประเด็นถ้าเกิดว่าเรามองว่าการเข้าถึงทรัพยากรด้าน AI เนี่ยเรากังวลเรื่องความเหลื่อมล้ำไหมครับว่าจะมีคนบางกลุ่มเข้าถึงมากกว่าบางกลุ่มเข้าถึงได้น้อยกว่า
ครับคืออย่างนี้เรื่อง digital divide เนี่ยเป็นปัญหาที่เราดูกันมาตลอดนะครับทางกระทรวงก็เข้าใจว่าเรื่องนี้ความเหลื่อมล้ำอาจจะมาจากคนที่สามารถเข้าถึงบริการในต่างประเทศเขาก็จะไปได้ไกลมากนะครับแต่ว่าราชการที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นองค์ความรู้
ครับ
Digital Literacy ในเรื่อง AI เนี่ยเราได้ดำเนินการวางแผนที่มีความชัดเจนว่าถ้าเป็นระดับการศึกษาทั่วไปก็ไม่เป็นไรทางกระทรวงศึกษากับทางกระทรวงอวก็ดูแลอยู่แต่ในกรณีที่คนเข้าถึงไม่ได้นะครับสิ่งที่เราดำเนินการก็คือเราทำให้เกิดระบบการฝึก
ครับ
คนผ่านระบบที่เราเรียกกันว่าศูนย์ดิจิทัลชุมชนซึ่งคุณไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์คุณสามารถมาเรียนรู้ได้
อืม
ศูนย์นี้มีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าแล้วนะครับซึ่งก็จะมีการอบรมเกือบทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวหนึ่งที่จะดึงรวมไปถึงการเปลี่ยนสำนักงานไปรษณีย์ทั่วประเทศให้เป็น
ครับ
digital center
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงผมเชื่อว่าการดำเนินการในส่วนนี้ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของความรู้ความเข้าใจและในอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญก็คือว่าการลงทุนทำให้ในภาคภูมิภาคมีศูนย์ AI เกิดมากขึ้นซึ่งจะทำให้การกระจายตัวในเรื่องโหนด AI เนี่ยไปสอดคล้องกับความต้องการของภูมิภาคก็จะลดเรื่องความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้
ขออนุญาตกลับมาที่งานของยูเนสโกนะครับท่านหลังจากจบงานนี้เนี่ยเราอยากจะต่อยอดไป
ครับ
อะไรเพิ่มเติมที่เป็นรูปธรรมในเชิงของนโยบายหรือว่าความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยไหมครับเพราะว่างานนี้ก็มีมากันเยอะพอสมควรครับ
คือเป็นอย่างนี้นะครับในความเป็นจริงเนี่ยไทยเนี่ยพยายามจะใช้เวทีต่างประเทศเนี่ยในการที่จะสร้างศักยภาพทางด้านดิจิทัลมากพอสมควร
ครับ
เราเนี่ยนอกจากการเป็นเจ้าภาพในเรื่อง global forum เนี่ยความจริงเราเนี่ยเป็นประธานในเรื่องดิจิทัลในหลายหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นของ APEC เรื่องของอาเซียนโดยเฉพาะถ้าเป็นประเด็นเรื่องของด้าน online scam เนี่ยประเทศไทยนี่ถือว่าเป็น leader นะครับในการที่ออกมาตรการต่างๆในการที่จะจัดการเวทีนี้ก็เช่นกันเราเนี่ยจริงๆต้องการให้เกิด mindset หรือภาพมองที่บางครั้งเราจะมีภาพมองประเทศไทยอาจจะสู้เขาไม่ได้เพราะมันมีข่าวสารอยู่เรื่อยๆแต่ว่าผมว่าสิ่งแรกที่เราอยากจะให้ประชาชนในประเทศไทยเห็นก็คือว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นสองรองใคร
ครับ
นะครับเอาอาจจะเป็น leader ก็ได้แล้วในเรื่องนี้จะทำให้เราเห็นว่าเรามีความสามารถในการนำเลยนะครับประเทศในโลกในบางประเด็น สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ารัฐบาลคงต้องเอาประเด็นต่างๆมาใช้คือว่าผมเชื่อว่าข้อหรือ recommendation ที่ได้รับจากการประชุมเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลไทยเนี่ยสามารถนำรับมาปรับได้เร็วเพราะเราอยู่ในกระบวนการแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราอยากให้ประเทศต่างๆเนี่ยได้เห็นถึงการพัฒนาตามแผน AI ที่เราวางแผนไว้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ มันก็จะส่งผลทำให้เมื่อเรามีความพร้อมการลงทุนในด้านดิจิทัลต่างๆก็จะเกิดมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าเป็นคีย์แล้วถ้าเราสามารถทำให้เราสามารถแสดงเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำด้วยการใช้ดิจิทัลได้เนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ประเทศต่างๆได้มองเห็นว่าดิจิทัลก็ไม่ใช่อันตรายเสมอไป
ครับผมท่านอยากให้คนไทยรู้สึกยังไงกับงานนี้หรือว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงเพื่อจะมีส่วนร่วมกับงานนี้ได้มากขึ้นบ้างครับ
คือ มันมีหลายระดับนะครับสมมติว่าท่านมี บทบาทอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับเรื่อง AI ความจริงการเข้าร่วมประชุมผ่านระบบไลฟ์ต่างๆเนี่ยทำได้นะครับการติดตามเนี่ยทำได้การรับข้อคิดเห็นต่างๆเนี่ยมันจะมีช่องทางในการที่จะส่งต่อซึ่งทาง จะผ่านทางกระทรวงหรือทาง ETDA เนี่ยก็สามารถดำเนินการได้สำหรับท่านที่มีความสนใจที่อยากจะเข้ามาร่วมชมในงาน Bangkok AI Week เพราะมันมีอีกงานหนึ่งที่ cover กันอยู่เนี่ย
ครับ
ก็เป็นการที่เปิดให้กับคนทั่วไปได้เหมือนกันอันนี้ก็เรียนเชิญเลยนะครับ Bangkok AI Week เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 23 งาน Global เนี่ยจะอยู่ 24-27 มิถุนายนก็เรียนเชิญถ้าท่านใดสนใจก็มาที่โรงแรมเซ็นทรัลเวิลด์ได้
วันนี้ขอบคุณท่านปลัดมากๆเลยนะครับผม
ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์พิเศษวิศิษฏ์ วิศิษฏ์สรอรรถปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีนะครับที่มาฉายภาพให้ความรู้กับเราและขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันขับเคลื่อนอนาคต AI อย่างมีจริยธรรมไปด้วยกันที่งาน The Third UNESCO Global Forum on the Ethics of AI 2025 นะครับวันที่ 24-27 มิถุนายน 2568 ที่โรงแรม Centara Grand Central World กรุงเทพนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.